อะไรกันครับเนี่ยหนึ่งเจ้าสี่ร้อยสวยๆใสๆแบบนี้ผ่อนกันอยู่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับวันนี้พามาชม นินจาสี่ร้อยรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับผมรถบ้านแท้มือเดียวไม่ไม่เยอะด้วย ไม่น้อยดีกว่าเรียกว่าไม่น้อยดีกว่าอะ ตัวรถก็คันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะเดิมๆโดยรวมแล้วเดิมๆใครชอบเดิมๆแต่เดิมๆมันก็วิ่งดีแล้วอะกระจกก็มีให้นะชิวเดิมเลยรถน่าจะของผู้ใหญ่นะเนี่ยทรงเนี่ยนะแล้วก็นี่ของแต่งของแต่งไม่แต่งก็ได้มั้งเนี่ยนะ ตัววิงใต้คางนะครับก็ทำให้ดูมีมิติขึ้นนะการหม้อน้ำนะครับ มีการหม้อน้ำของแมสคอท่อเราล้างให้เรียบร้อยสะอาดสะโอ้โหห้องเครื่องอุ้ยรอบนี้มันล้างสะอาดเว้ยแน่นอนจริงอ่ะ ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับยางหน้าหลังเลยแล้วก็จานดิสโอ้โหจานดิสนิดเดียวเท่านั้นตามใหม่เลยนิดเดียวร่องรอยบอกเลยว่าล้มชนนี่ไม่มีให้เห็นนะครับเรียบมุมดีมีอนาคตชุดสีแท้หมดเลยดู ใช้ได้เลยนะนี่เห็นไหมท่อเดิมๆ ใครอยากได้ก็สลิปออนพร้อมปลายท่อเดี๋ยวนี้ชุดหนึ่งอุ้ยพันกว่าบาท อย่าไปคิดมากนะคิดสภาพเดิมๆดีกว่านี่มีท่อเดิมให้เห็นก็ดีแล้วอ่ะท้ายสั้นนะครับของแมสเหมือนกันอ๋อซื้อซื้อร้านเดียวกันไหมเนี่ย แมสนะครับพอไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนี่ออกซ้ายขวาเลยออกหลัง ไม่ใช่ซ้ายขวาออกหลังแล้วออกข้างอ่ะแบบนี้ดีแบบนี้ชัดเจนนะยางหน้าหลัง สะพานยางชัดๆดอกลึกๆเนื้อนิ่มๆสบายๆโอ้โหนี่มันหูเคลือบอย่างแบบฮะไม่กลัวเปลืองกันเลยนะ ไม่เป็นไรบอกของเถ้าแก่แม่งฉีดฉีดยับนะ เดี๋ยวมุมดีมีอะไรโอ้ โอ้มีอนาคตไฟร่วงเดี๋ยว อ่ะวนมาเลยวนมาเลย แจ๋วเลยทีเดียวเชียว อ่าโอเคเป็นไงมาดูเลขไมล์กันดีกว่า ไมล์มีฟิล์มหน้าไมล์ด้วยนะครับโอ้โหอะไรก็หยุดเราไม่ได้นะเรารีวิวต่อเลย ต่อเนื่องจริงๆกุญแจมีสองดอกนะคู่มือครบเช็คระยะเข้าไปแล้วสามรอบตามไมล์เลยตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยกิโลเท่านั้นนะครับดูอ่ะอันนี้มีกันรอย Racing Power ฝาถังแล้วก็ Racing Power เหมือนกันกันรอยถังนะครับ โอเคติ๊กเกอร์อยู่ครบเหลี่ยมมุมดีเลยใช้ได้เลยมาสั้นๆเมื่อกี้โปรโมชั่นรีวิวอย่างเร็วนะรถเดิมๆที่เร็วๆมากไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไร อ่าโปรโมชั่นเมื่อกี้ผ่อนอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทนั่นคือเรื่องจริงนะครับผ่อนตะวันออกลิสซิ่งห้าปีจบออกรถรวมจัดโอนเรียบร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ่าเดี๋ยวนี้คุณจะหวังศูนย์บาทศูนย์บาทเหมือนสมัยก่อนยากแล้วนะเขาบอกก่อนว่าไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้างจะเคี่ยวขึ้นนะครับผมปล่อยยากขึ้นนะเพราะว่าอย่างว่าแหละเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดีเนาะอ่ะราคาเงินสดดีกว่ามาดูราคาเงินสด ราคาเงินสดหนึ่งแสนห้าพันบาท รับส่วนลดเหมือนเดิมนะครับลดเงินสด สามพัน บาทนะเหลือ หนึ่งแสนสองพัน บาทเท่านั้นแสนสองพันแม่งตั้งแปลกๆป่ะ สองพันเอาไว้ทำไมวะอ่ะ ประมาณนี้นะ บอกเลยว่าเกรดดีเลยไม่แท้แน่นอนนะครับ JC BIGBIKE เราใครกอไม่กออยู่แล้ว แล้วก็ อ่าลืมบอก สับไปสับมา ตัวนี้ผ่อน สี่ ปี เมื่อกี้ ห้า ปีใช่ไหมสี่ ปีอยู่ สามพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะ ออกรถ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ โอเค ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้า หรือว่าโทรศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้าห้าหกสี่รับแรกรับเธอทุกรุ่นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า